ทำการทำงานกว่าเรื่องเวลาเดินที่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อยู่กับพ่อใหญ่สำลี พาม่วนครับ พาพี่น้องมาอยู่ที่
เอาคนกำลังแต่งหน้าเนาะครับ
งานทำขวัญนาคครับผม
กับหน้าให้ไปบวชเพลงก่อนที่จะได้บวชเนาะ
บวชพระเฉลิมพระเกียรตินะครับ
ช่วยแม่เด้อนะครับเนาะ
สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผานะครับบรรยากาศนะครับ อยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผานะครับ
ตอนนี้กินข้าวตอนและนาบุญปีทองทองสองสาม
ทำขวัญนาคครับผม ทำขวัญนาคสำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาครับบวชพระ
ให้แม่ครัวสัก เพลงสองเพลงก็จะได้เข้าสู่พิธีการนะครับ
เฉลิมพระเกียรติครับ
เราทดสอบทดสอบ 3 4
บวชพระเฉลิมพระเกียรติครับผม ฉลองท่านพระครูรับ ตาตั้งนะครับ พระครูรับตาตั้งนะครับ
โอ้ยใจเท้าไม่หานาปลา ที่ ส่งก็ได้เกินนักช่วยเหลือเกินอยากไรพี่ แม่เจ้าที่มีลูกพี่ก็ได้พี่ก็พูดได้นะ บวชจง องไปลงด้วยอารังงานสร้าง ทั้งมี สนองวาสนาของให้นะได้ไหมก็ดี มีบุญต่อชาติ ได้บายที่ วันสลับลา
หลงรักเธอเขาแล้วนะไม่ออกใจ หัวใจพี่ดวงนี้ยืนยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอจะทำมือผู้ชายแม่สติเมื่อสอง สงรักพี่ลอยน้องคิดจะว่าเอา บุญ
ยอดดวงใจ รักพี่ ได้ไหม พี่ละจะขอสัญญาจะรักแก้วตา จนที่สลาย ถึงเธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีรูปไม่หลอกนะคนดี
หลงรักเธอเขาแล้วนะไม่ออกใจ หัวใจพี่ดวงนี้ยืนยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอจะทำมือผู้ชายแม่สติเนื้อทอง ตัวพี่น้อยน้องคิดจะว่าเอา บุญ
ที่หลงรักเธอก็แล้วนักไม่ยอมได้ หัวใจพี่ดวงนี้พี่ยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงโลกไม่มันเมื่อผู้ใดแม่กระตีเมื่อ ตอน สมบัติที่ให้น้องนึกจะว่าเอา ดวงใจได้โปรรักพี่ ได้ไหม พี่ละจะขอสัญญา จะรักแก้วตา จนชีพลายถึงเธอละเป็นคนสุดท้ายละไม่หลงไม่หลอกนะคนดี ลูกอีกทางแม่ไม้ มาเป็นเมีย ยังไม่ยอมใจ
ทำขวัญนาคครับสำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาครับผม
เพลงหนึ่งก่อนที่เอาเข้าพิธีการนะครับผมสักเพลงกันแล้วกันนะครับสาวแหล่ครับสาวแหล่ก็แล้วกันครับผม
สาวแหล่ครับสาวแหล่
ขอเสียงสาวแหล่เลย
ทำขวัญนาคครับ
มาพบ สาวแหล่โอ้สาวแหล่บางนางดวงตาวางในผมน้องวันนี้สุขสำราญพบในงานแห่นาค สามัคคี พ่อแม่บางนา เจ้าสวยเด่นดังรักจากวันเพ็ญนั้นเพลงที่อายบอกฝากหักน้องฝากไว้ตรีโปรดตกตามปราณีและเห็นใจ อายนี่อยากบางนะ มาหาน้องหวังประกอบความรัก ให้สดใส ญาติว่าน้องคนดีไม่เห็นใจ ที่ว่าอยาก คนบ่ มี จะเงินทองมาขอแบ่งข้าเดิมเพลงอายพร้อม จะไม่ขอปล่อยน้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์
ได้มาพบคนงามละเธอสาวแหล่โอ้สาวแหล่บางนา สาวบางนะได้พบน้องเถิดนั้นนะจงสำราญพบในงานบวชนะ พระ มาพี โอ้แม่บางนา เธอเป็นดังพระจันทร์วันเพ็ญครบเพลงสีอายเขาฝากทักน้องฝากให้พี่โปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้จากบ้านนา มาน้องหวังปักเอาความรักให้สดใส อย่าละแต่น้องคนดีบ่เห็นใจ หรือติดอาญาจน คนบ่ มี ไอ้สหเงินทองนะได้ขอแบ่งค่าดอกแพงไอ้พร้อมจับใส่คอ ขอให้น้องคุณดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์
เราพ่อเราไม่ผ่านก่อน
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีมีความสุขครับผม
เอาละครับยกก่อน มา